สวัสดีแม่เฮียง
สวัสดีจ้าพ่อไหวยังไงพ่อไหว
ว้ายมาฝันแม่นกระดอกกระเดียแท้
เป็นยังไงพ่อไหว
นะ เอ
เลขอันนั้นชนคนตายสี่แยกกันไหมพ่อไหว
อ เออ เอาเจ้าฝันฝันอันส้นคนตายนี่
โอ้ย
สองสองเทื่อเด้เนาะเออตัวนั้นก็ว่าตายอยู่สี่แยกกันสี่หยังสี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็อีหยังอีกกัน
ก็เอาโตมันคักๆเนาะ ก็หาหาศูนย์สี่
เออห้าศูนย์สี่ก็เข้าตรง
บัดนี้ก็มาฟันที่สี่แยกอีกก็ว่าตายสองคนอันกระเด็น
ๆเออ
ไปตายสองคนเนาะก็ว่าเออ
อันตายสองคนนั้นบ่ให้ดอกอันฝันว่า อันรถจะเอาเจ้าเอาหาหนึ่งเก้าไปเสี่ยงมันบ่
อืมหาหนึ่งเขามีเสียง
เออ
มันก็ว่าฟันเขาเห็นบ่
เอากับบัดนี้เจ้าก็เลยมาฝันว่าอั่น ไปจอดที่ไฟแดงไปตำเขาตายที่สี่แยกไฟแดง
ขี่รถ เออก็ไปจอดอยู่หั่นก็ว่าไปเฮ็ดงานกัน
เออบัดนี้รถ เออรถคันหนึ่งแล้วมาตำดากรถอันข่อย
เออรถคันนึงมาตำดาก
รถรถ
รถคันนั้นเพิ่น ยังเพิ่นเห็น
อืม
ศูนย์ห้าเก้าเนาะ
เออ
ศูนย์ห้าเก้าได้รถคันมาตำดากน่ะ
เออ เออมาตำดากคนรถทะเบียนของข่อยบัดเก้าห้าแปดสี่เนาะ
มันนี่ เออเก้าห้าเออ
เอ
แปดสี่
อบัดนี้เอาเลขห้าหนึ่งเก้าไปเสี่ยง มันก็เข้าอยู่แล้วหาเก้าเก้าหามันก็ได้อยู่แล้วเนาะ
เออมันก็เข้า
โอ
มันก็ตายสองคนที่ข้างหน้าน่ะ
้ อันตายนะมันบ่มันมันบ่บังสิดอกอันตายอะนะ เออแต่ว่าเลขมันเข้าแล้ว
เพราะบางจังได้มันก็เก้า มันก็เก้าหามันก็แม่นตัวนั้น
โอ้รถทะเบียนมันเก้าหาอยู่แล้วเนาะ
เพราะบางจังได๋
อืมแต่ว่าเอา เลขหาหนึ่งเก้าไปเสี่ยงนะ
เออมันก็เข้ามันก็เพิ่นเฮ็ดให้เห็นอยู่แล้วเนาะ
เออ เออนี่หาหนึ่งเก้านี่ไปเสี่ยงไม่เฮียงเลยฝันว่าเขามาต่ำท้ายรถพอไหว
อืม แล้วก็ตำรถ
เลขขั้นท้ายที่มันมาต่ำมันคือศูนย์หาเก้า เออ บัดนี้ เลขทะเบียนรถพอไหวคือเก้าห้าแปดสี่มันก็เก้าห้าห้าเก้าคือกันเบิด
อืม
เรื่องความฝันเรื่องนั้นเนาะครับ
ตัวเดียวกัน
เอฟ ซี อันนี้หลักฐานมีเฮียงเพิ่นฝันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อืมมีเฮียงเพิ่นฝันฝันแม่นคักขนาดครับ เอฟ ซี ครับ ฝันตั้งแต่เอาเลขถุงเงินไปเสี่ยงเลขถุงเงินก็หาหนึ่งเก้ามาตั้งที่แรกเนาะ เออเก้าหนึ่งห้าเลขเลขถุงเงิน บ่แม่นเลขถุงเงินนี่ห้าห้าหกแปด
ห้า ห้าหนึ่งเก้า
บ่เลขถุงถุงเงินนี่ห้าหกแปด
อืมห้าหกแปด
ห้าหกแปดบัดแต่ว่าเอาเลขของผู้กวางบ่ผู้กวางหาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งห้าผู้กวางตัว
อืมอืม
เพิ่นให้มาแต่
เออตรงงวดตรงงวด
แต่ต่องวดพุ่น เพิ่นให้ถือเบิด ถือเบิดทั้งสองคลิปสามคลิปเลขของผู้กวาง
เอาผู้กวางของตรงเงินนั่นแหละแต่คลิปแรกพุ่นตรงกันกับ
เออ บัดนี้ถุงเงินก็เลยว่าว่าเลขตรงกันต่อพ่อกับของอันผู้กวาง
ตรงเงินกับผู้กวางเพิ่นออกอยู่ อืมเพิ่นตรงกันเพิ่นว่าตรงกันอยู่เพิ่นว่า
อืม แต่บัดมาเว้าเทื่อเดียวหั่นดีบ่เฮ็ดเที่ยถุงเงินบ่เว้าตัวใหม่ไปเรื่อยเนาะ
ก็ยังบอกว่าฟังตัวนี้ฟังตัวนี้ก็บ่พากันฟังเอา
อืม บัดนี้ตัวแรก
ยังว่าได้
แม่นบ่ตัวแรกของถุงเงินนี่ เอาตัวแรกเลยตัวเว้าเลย
เออเพิ่นจะบอกจังซั่น
อืม ต่อไปตัวคลิปสามคลิปสี่ไปสิเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยบ่เอาตัวเปลี่ยนบัดนี้ เอาตั้งแต่คลิปแรกตั้งแต่เพิ่นออกคลิป เพิ่นน่ะดีใจเพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้าโทรมาหา ให้เอาซะบางหัน <laughs> บอกตัวไม่ไปเรื่อยเนาะ อืม ถือให้ซะอืม ไปเออไปอัดลาดด้วย
ง่ายวะ
ถือให้อืมเอาไม่เฮี้ยงได้หลายปานใดไม่เฮี้ยงเว้าสู่ฟังแหน่ อืม
ยังได้
อืม
ได้บ่หลายดอก
เด้ ได้กำไรจักแสนงวดนี้
บ่ถึงแสนดอก
โอ้
ซื้ออัน
อืม
ได้อันนั้น สามตัวนา
อืม
สามตัวนาได้สองใบ
โอ้
สามตัวสองใบบัดนี้ก็ได้อัน ล่างบุญนั่นก็ไปตัวละห้าร้อยนึง
โอ้เอาอย่างว่าได้พอสมควร อืม
บ่
เพราะว่างวดนี้
มันมันมาเบิดตัวนี้เด้มันเบิดอัน สิบเก้ากับศูนย์เก้ากับอันนั้น ก็แม่อันนั้นถุงเงินก็เอาลูกแก้วมาให้ก็เอามือกอบก็ก็มือก็หาแม่ มือก็หา
อืม
ก็ว่าหา หาเก้าเก้าหาก็ว่าอยู่เด้
ว่าเอามือกอบเอาเนาะกอบเอาก็สิสองมือพุ่นตัว
มัน เออเอามือกอบเอา ก็ว่าหาศูนย์ศูนย์หาบ่บ่แม่น
อืม
มันนี้ก็เลยว่าหึเรียกคนเขาละบ่ก็เลยว่าสิ
เพิ่นเอาของมาให้เลขมันเข้าแล้วไปตีเอาฮอดเลขที่บ้านเพิ่น
ขณะที่เพิ่นเอาของมาให้ทั้งปูกวางโอ้ทั้งปูดำทั้งแม่ อันนี้เพิ่นบ่ยืนอยู่หน้าบ้านเนาะเพิ่นบ่เข้าบ้าน
อืม อืม
เพิ่นยืนอยู่บ้านเพิ่นบ่เข้าให้
นั่นแล้วเราไปยืนอยู่หน้าบ้านไปตีเอาเลขบ้านเพิ่นนี่ก็เลยหลายตัวไปเลยก็เลยแปลไปตัวเนาะโอ้ยเนาะ
เพิ่นก็หันหลังไป อืม ปูปูดำก็ลูกแก้วมาให้อยู่เรือน
อืม
เรามาค่ายให้เอามือกอบเอาเนาะ
อืมมือกอบมือกำเอาเดี๋ยวนี้
ก็มือก็หา ฮะ
สองขั้นกอบนี่มันสองมือเลยเขาเขาเอิ้นว่ากอบ
ก็นั่นน่ะสองมือเด้
สองมือกอบเอา
เออ
มันจะเป็นหาได้ไหมมันก็เป็นสิบมันตัวสองมือกอบเอาเนาะ
เอามือแม่คือมือหานี่แม่
มือหานิ้วจับเอานั่นค่อยแม่นหา
มือหา เฮี้ยงมันตีเฮี้ยงตีหาจะเฮี้ยงตีหาศูนย์หาเก้าเก้าหาศูนย์เฮี้ยงตีนะ
เต้ เต้ โอ้โอ้จะตีลัทธิเป็นขั้นตี
เออ
เออบ้านนี้ก็ไปยากเทื่อเงินรถ
ลูกแก้วก็ศูนย์
อัน
ลูกแก้วศูนย์
เอ่อรถไหลมาต่ำเจ้าของอีกบ้านนี้ก็เลยไปเอาฮอดทะเบียนรถคันนั้นอีกมันก็เลยโอ้ย
เฮี้ยงก็ตีปู เออ เออเฮี้ยงกับ เฮี้ยงก็ว่าซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อืม มันก็เลยสับสนตัวเว้าหลายใจเนาะคันเฮาเว้าแต่ตัวเดียวว่าเลขเข้าละละเลขตัวนั้นล่ะเข้าละละมันก็แล้ว
เออ
มันค่อยแม่นอืม
บัดนี้ บัดนี้เพิ่นเว้าแล้วเด้อปู่กวางเพิ่นปู่กวางกับปู่ดำมาแล้วเด้อ
เอ๊ะ
ปู่กวางกับปู่ดำมาแล้วเด้อเถียงกันให้ออกเลขเด้อบัดนี้
เอ้า
ยังว่ายัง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 พอยังปวดหัวอยู่ยังว่า
เออ โอ้เพิ่น
ยังยังพอยัง
เพิ่นสิบอกเลขแล้ว
เถียงกันจะออกเลข จะบอกเลขตัวยัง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 ปวดสมองอยู่ยังว่า
เออ
ยังปวดหัวอยู่ยังมันออก
อ๋อ
เอาไว้ตัวดีเอาไว้คักๆก่อนนะเฮีย พักผ่อนสมองก่อนเฮียว่า
อ๋อแต่ว่า เอฟ ซี เห็นว่า เอฟ ซี ได้นำแม่เฮียงหลายอยู่บ่แม่นติ
ก็ได้หลายคนอยู่
เออ อืม
อย่าพาอย่าพาเฮียงว่าอย่าพามาเถียงกันเฮียง้ว่าเถียงเฮียงมาให้เขาล้างเฮียงมาให้ออกได้เฮียงว่า
โอ เออ
เฮียงกำลังเหนื่อยกำลังเพลียอยู่ก็เลยว่า
เออ
ถุงเงินมา แม่ก็ออกไปเลยสิเพิ่นว่า ออกทำไมล่ะลูกไม่ออกแม่เหนื่อยอยู่ว่าซั่นว่า
เออ
ปูปูดำก็ว่า จะให้ออกให้ได้จะให้ออกให้ได้ว่าซั่นว่าปูดำว่า
โอ
ทั้ง้ปูกวางว่า คันลูกบ่ให้ออกก็สิออกไปเฮ็ดหยังปูลูกก็เลยว่าขอไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวเฮาอัน เรียนน้ำทิพย์เฮาสิเว้าเองกับลูกเฮา
อืม
นี่ก็ลูกเฮาคือกันตัวสิมาเถียงว่าลูกโตจังไดนี่ก็ลูกเฮาคือกันว่าซั่นว่าเถียงกันแหมเถียงกันว่าเถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันแล้วพ่อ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 เฮียงว่าอย่าเถียงกันเฮียงว่า
เออ เออ อืม อืม เออ
เถียงกันไปเถียงกันมา มันทั้งทั้งปูกวงถามว่า อันโตสิให้ออกอยู่บ่ลูก ทั้งปูดำก็เลยว่า อันนั้น เพิ่นเฮียงบ่ออกพ่อก็สิถ่ายอยู่นี่
อืม
พ่อสิถ่ายอยู่นี่พ่อยังมันออกไปดอกว่าซั่นพ่อสิบ่เมืองดอกว่าซั่นว่าทั้งตรงนั้นไปปูดำกลับบ้านเราไปนั่งสมาธิ
เออ เออ
ลูกเสือว่าไว้เขียน
เออ
ลูกเสือว่าไว้ถ่ายให้นะ
แล้ว
ไป กลับไปไปไปนั่งสมาธิก็จะนะยังงัวเราแล้วสิไป
อืม
อันไปไปไปนั่งกันสมาธิกันไปมาบอกไม่เฮียงว่าซั่นว่า
อืม เออฮะ
ปูชวนปูอันดำเมื่อ
โอ้ อืม
ถ่าย ไปไปนะบ่ต้องมาออกตอนนี้ดอกมีเฮียงอารมณ์บ่ดีพุ่นนะ
อืม เออ อืม
เฮียงเลยว่า อันนั้นจะพาปวดหัวอยู่เฮียงว่าจะพาเอาไว้ก่อนเฮียงว่าปวดหัวอยู่เฮียงว่าจังซี่
อืม เออ
จะพาเอาเฮียงว่าจังซี่
เนี่ยถือถือเลขหลายได้ปวดหัวติ เออ
ถึกได้หลายปวดหัว
เออ
ปวดหัวนำไผปวดหัวบ่อยากสิเว้าเครียดอยู่ช่วงนี้เครียดหลาย
เออ เออ ครับ นี่เลยครับเด้อเลขของแม่เฮียงครับพี่ซี่กับผมเอาหาหนึ่งเก้าไปเสี่ยงอ่าไปฝันว่ารถต่ำจะซื้อแยกคือตำรวจจับพอไว้ก็ถือตำรวจจับเอารถไปโรงพัก ว่าสงสัยแต่ว่าเอารถไปโรงพักนี่แหละว่ารถบ่เคยเอาไปโรงพักเกี่ยวท่านว่าก็เลยมันเป็นหาเก้านี่ก็แปดสี่นี่แล้วท่านเก้าห้าแปดสี่นี่ครับก็เลยซื้อไว้
เออ
อืม ซื้อไว้แปดสี่นี่หลายบัตรเก้าห้าพันบ่มี
เอารถไปโรงพัก มีเฮียงมีเฮียงขับรถบ่เป็นได้ว่าซั่นว่า
เออ
มีเฮียงขับรถบ่เป็นได้สิมาจอดให้ข่อยขับเมื่อก็บ่ขับเอารถไปโรงพักนำว่าซั่นว่า
โอ้ อืม ครับเก้าห้าห้าเก้านะครับมาเอาหัวขึ้นหัวลงให้ว่าได้ทั้งสองเด้งเลยครับพี่ครับผมเลขไม่เฮี้ยงถือสองเด้งทั้งบนทั้งล่างเลยครับเด้อพี่ครับผม
เจ้าเขาเขาเขาว่าซั่นว่า
นะครับเนาะอันนี้คือหลักฐานยืนยัน ถือคักถือแน่งวดนี่ครับพี่ครับผม อืมมันได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
ได้ทั้งสามตัวทั้งหน้า
แต่ว่ากับตรงกับของถุงเงินน่ะถุงเงินก็มีเลยครับตั้งแต่คลิปคลิปสอง
คลิปแรก
อ่าคลิปแรกคลิปสองมีหมดครับถุงเงินก็ได้หาหาหกแปดตรงกันกับเลขปูกวงครับ ครับเนาะหาหกแปด
เรียกว่าตรงกันอยู่ก็เลยผู้พ่วงเลยของเงินว่าตรงกันอยู่เพิ่นเว้าคำเดียวเพิ่นก็บ่ได้เว้าอีก
เออ เออแล้วเว้าทีเดียว
ก็ ก็เว้าเทื่อเดียวก็เว้าไปแนวอื่นไปต่อ
ของถุงเงินนี่ต้องเอาคลิปแรกกับคลิปสองครับพี่ครับ อันนี้ปูกวงหาหนึ่งเก้าคลิปแรกนะครับเนาะต่อมากับปูกวงกับมาอ่า ห้าหกแปดแล้วก็มีหาเก้าหาหกคือข้างบนทั้งล่างครับของปู่กวงงวดนี้ อ่าเห็นบ่ครับพี่ครับผมบ่เป็นอ่าเว้านั่นเนาะครับไปย้อนไปเบิ่งคลิปที่หลังก็ได้ครับพี่ครับผมของปู่กวงงวดนี้
ซี่เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าของปู่กวางของถุงเงิน
อ่า ครับ สามคลิปปู่กวงออกถือเบิดครับ แปดหกห้าแปดหกหกห้าเห็นบ่ครับหกห้านี่ก็เป็นบนตรงๆเลยครับ เห็นบ่คลิปคลิปหนึ่งสิมีหกห้าตรงๆเลยนะครับเนาะ อันนี้ของปู่กวงครับพี่ครับผม คือนะครับเนาะก็แต่ว่ายินดีกับแม่เฮียง เลขเป็นเขาผู้ใดตามแม่เฮียงนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมก็สิมีโชคมีหมานเนาะครับเนาะ ส่วนว่าก็ให้กดรอไว้ครับพี่ครับผมนะกดรอกดติดตามเอาไว้นะครับเนาะสำหรับของแม่เฮียงครับพี่ครับผม
แต่ว่าปู่ปู่ดำปู่กวางเพิ่นสิบอกตรงหัวละล่ะแม่เฮียงว่ายังมันออกยังแม่เฮียงขอ้ร้องไว้ก่อน
โอ โอ้เพิ่นที่บอกให้ว่า
ขอร้องไว้ก่อนว่าอย่าพาวเพิ่นว่าสิออกให้ต่องวด
โอ้มืออื่นมือฮื้อนี่จะได้ออกแม่นบ่ของผู้ผู้ดำ
ก็เลยว่า แต่ว่าให้แม่เฮียงไอ้อันนี้ก่อนแม่เฮียงยังอัน
อืม อืม
ยังมันอยากออก
โอ้แม่เฮียงยังเมื่อยอยู่
ยังเมื่อยอยู่ก็เลยว่าสิพักก่อน
โอ้เมื่อยเมื่อยนับเงินติเมื่อยหยัง
<laughs> มาดับเงิน
โอ้
<laughs> เมื่อยนับเงิน
เอา
เงินก็บ่นับซอยสักเงินก็หนีแล้ว
ก็ เออสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะก็ยินดีกับแม่เฮียงครับพี่ครับผม ขอบคุณขอบคุณแม่เฮียงหลายที่มาให้ข้อมูลเนาะครับเนาะยินดีนะครับโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ไปพร้อมกับแม่เฮียงนะครับเด้อพี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณแม่เฮียงนะครับผมสวัสดีครับแม่เฮียง
เฮียงก็ได้อยู่ สวัสดีจ้า